มาจ้า มากินหมากแตงโม หมู่เขาเจ้าถามว่าหวานเจี๊ยบบ่ว่าซั่น คลิปนี้ตอบย้อนหลังนะว่าหวานเจี๊ยบบ่ หวานอยู่จ้ะ มันจะเป็นแตงโมกินนารีนะพี่น้อง อันนี้ก็สับปะรด สับปะรดปัตตาเวียนะคะ สับปะรดปัตตาเวียมันจะเป็นเปรี้ยวออกหวานๆ พี่น้อง อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มาเด้อผู้ใดกินข้าวเช้าไป มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มันจะหวานชื่นใจนะคะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวมะม่วง มันก็จะอร่อยอีกสไตล์หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าไผจะกินแบบนี้ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนำเข้านะคะ เป็นมันหวานญี่ปุ่นนำเข้า พอเราอบด้วยลมร้อนแล้วมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ค่ะ สีธรรมชาติของเขามันจะเป็นสีเหลืองนะคะ มันญี่ปุ่นนำเข้ามันจะเป็นสีม่วง แล้วก็สีเหลือง ความแตกต่างในความอร่อยนะคะ ส่วนตัวว่าสีเหลืองมันจะแซ่บกว่าพี่น้อง รสชาติมันก็จะหวานแซ่บพี่น้อง มันจะรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วมันจะอิ่ม มันเนี่ย กินหัวเดียวก็แซ่บ แต่ว่าพวกในตระกูลมันเขาเรียกว่ากินแล้วช่วยให้ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือซอยให้พวกป้องกันมะเร็งต่างๆ สินะพี่น้อง ผลไม้ต่างๆ มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแตงโมก็ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ หวาย <laughs> ได้ยินแล้วอยากกินใช่ไหมล่ะ หามากินได้พี่น้อง แซ่บๆ ส่วนตัวนี่จะชอบกินพวกผลไม้กับข้าวจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บแหม มักไผมักมันยังว่าล่ะ แล้วก็สับปะรดเนี่ยนะคะ มันจะช่วยให้ มันจะดีต่อร่างกายสำหรับของผู้หญิง ถ้าผ่านมาเห็นก็กดหัวใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ อยากมีเพื่อนนะคะ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนนะคะ มาชิมรสชาติผลไม้ให้ดูนะ